สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าในทางช่องยูทูบค่ะ คลิปนี้เจ๊ตาจะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนา เห็นอยู่นี่จะเป็นประวัติของเลขลับวงในค่ะ ลับวงในค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนาออกวันที่ 26 ลับวงใน ลาวออก 932 ค่ะ สามตัวบน 09 ล่าง วิ่งรูด เข้าตัวเดียวค่ะ มาหนึ่งตัว สองตัวมาหนึ่งตัว เป็นสามเนาะค่ะ เข้าสาม 32 ค่ะ เพิ่นเข้าตัวเน้นตัวเจาะ 32 บน 32 บน ตัวเน้นตัวเจาะของเลขลับวงในค่ะ ประวัติของเพิ่น มาเบิ่งอีกงวดหนึ่ง วิ่งรูดยังบ่ทันหลุดเนาะค่ะ ต่อกันอยู่สองงวด เลขลับวงในค่ะ 26 เข้าไปตรงๆ เต็มๆ บ่ได้กลับ 32 ค่ะพี่น้อง มาตามต่อไปใหม่ เป็นวันพุธที่ 28 เลขลับวงในค่ะ ใครจะตามต่อกับเพิ่นก็เตรียมแคปหน้าจอเนาะค่ะ เลขลับวงในลาวพัฒนาวิ่งรูดค่ะ เพิ่นให้มา 0 กับ 7 สองตัวสี่หางค่ะ 08 07 75 76 เบิ้ล 00 กับ 77 สามตัวสามหาง 075 007 776 ค่ะ เลขลับวงใน เตรียมแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง ใครจะไปต่อกับเพิ่น วิ่งรูดค่ะ 0 กับ 7 เพิ่นเด่นท่อกัน ให้มาเท่ากัน วิ่งรูด สองตัวเน้น 08 กับ 75 ค่ะ สามตัวเน้นหางเดียว 075 กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับวงในหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้จะมีสี่เซียนดังเด้อค่ะ เลขลับวงใน อ.ปอยเปต ล็อกโฟกัส ไทยมักหวยค่ะ สี่เซียนดัง ใครจะติดตามของผู้ใด ชอบของผู้ใดก็ถ้าจับแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้อง เข้ามารับชมรับฟังไว้แล้วก็มาพิจารณาเอาชอบของผู้ใด เอาแคปหน้าจอเลขลับวงในแล้วเฮามาไปต่อค่ะ ไปต่อ กราบขอบบุญขอบคุณลับวงในหลายๆ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ.ปอยเปตค่ะพี่น้อง อ.ปอยเปต มาแล้วค่ะ เบิ่งประวัติของเพิ่น 932 สามตัวบน 09 ล่าง วิ่งรูด 8 นะ 08 พี่น้องละ แต้มเดียว 09 08 อ.ปอยเปตเจ้า นี่ 908 สองตัวหลุดไปเนาะค่ะ เอ้ย อ.ปอยเปต เป็นจังใด มาไปต่อเด้อ วันจันทร์ โอ้ วันจันทร์ว่าซั่น วันพุธ เห็นบ่ ข้อยก็เว้าผิดไปแล้วนี่ เจ๊ตาก็ได้ อ.ปอยเปต สองตัวหลุดค่ะ เบิ้ลสามตัว แต้มเดียวเนาะ 08 09 ของเพิ่น เอา สองงวดติด สองงวดติดหลุดไป ไม่เป็นไร เจ๊ตาเป็นกำลังแรงใจให้ เอฟซีของ อ.ปอยเปตล้นหลามเด้อค่ะ หลายอยู่ เอฟซีเพิ่น เตรียมแคปหน้าจอค่ะ เอฟซี อ.ปอยเปตน้อยๆ น้อยๆ เจาะๆ ค่ะ เด่นน้อยๆ เน้นน้อยๆ อ.ปอยเปตลาวพัฒนาวันที่ 28 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 3 ค่ะ ไปต่อค่ะ อ.ปอยเปต วิ่งรูดของเพิ่นให้มา 3 ตัวเดียวเนาะค่ะ สองหาง สองตัว สองตัวสามหางค่ะ สองตัวสามหาง 39 31 34 ค่ะ แล้วพี่น้อง ตัวเดียว อ.ปอยเปต เน้น 31 สามหางเด้อค่ะ น้อยๆ เอฟซีผู้มักน้อย เอฟซี อ.ปอยเปต แคปหน้าจอไว้ค่ะ ลุ้นกัน เอฟซีรุ่นใหม่ไปต่อเนาะ อ.ปอยเปต พาหมู่ข้ามโขงเด้อเจ้า วันพุธ 2 ทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนา ไปเที่ยวลาวกันกับ อ.ปอยเปต ของเพิ่นก็น้อยหางค่ะ ให้น้อยๆ เน้นๆ เนาะ สามหาง แล้วก็เน้นหางเดียว 31 เนาะค่ะ อ.ปอยเปต เป็นของวันพุธ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเพิ่น ต่อไปค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.ปอยเปตหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางด้วยดีเสมอมาเนาะค่ะ เลขออกปุ๊บเพิ่นก็ให้มาปั๊บเลยค่ะ อ.ปอยเปต กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ มาไปต่อใหม่ค่ะ ไทยมักหวย ไทยมักหวยเป็นจังใด วันที่ 26 ที่ผ่านมาเนาะค่ะ ไทยมักหวย ลาวออก 932 ค่ะ สามตัวบน 09 ล่าง วิ่งรูดสองตัว เบิ้ลสามตัวค่ะ ไม่เดินไม่เข้า เจ๊ตาให้เบิ่งอีก สองงวด สองงวดค่ะ เจ๊ตาให้เบิ่งประวัติ เข้าไปวิ่งรูดตัวหนึ่งเนาะค่ะ สองงวดติดรูด รูดเข้าไป วิ่งรูดเข้าไปงวดหนึ่งค่ะ สองตัวหลุดสองงวด นี่เป็นประวัติของไทยมักหวยเนาะค่ะ เอาประวัติให้พี่น้องป้องปายเบิ่งให้เพิ่นมีความมั่นใจได้เห็น จักงวดจักงวดได้เห็นหมดละค่ะ บ่มีกัก หลุดแล้วก็หลุดเลย เข้าก็คือเข้าเนาะค่ะ ความมั่นใจเอฟซีผู้เพิ่นเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ ให้ได้ชัดเจนเนาะพี่น้อง ให้ได้ชัดเจนไปนำกัน ชอบแนวทางเดียวกัน ไทยมักหวยค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 28 เพิ่นให้มารูด วิ่งรูด 2 กับ 5 ค่ะ สองตัวสี่หาง 27 26 53 54 เบิ้ลค่ะ 22 55 สามตัวสามหาง 253 226 554 ค่ะ วิ่งรูดรอง 2 เด่น 5 เนาะค่ะ 27 กับ 54 เพิ่นเน้นให้สองหาง สามตัวเน้นหางเดียวค่ะ เน้นหางเดียว 554 ไทยมักหวยค่ะพี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณไทยมักหวยหลายๆ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ ให้มาด้วยดีเสมอมาเนาะ ให้มาตลอด อยู่นำกันมาโดนแล้วค่ะ อยู่นำกันมาโดนแล้ว กับไทยมักหวย กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ แล้วก็เอฟซี บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ ที่เพิ่นเข้ามาติดตามรับชมรับฟัง เป็นกำลังใจให้เจ๊ตาทางช่องน้อยๆ เนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ไทยมักหวยไปแล้วมาต่อเลขล็อกโฟกัสค่ะ ล็อกโฟกัสเพิ่นยังบ่หลุดเนาะค่ะ เข้ามาอยู่ค่ะ เข้าอยู่ สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัว 932 สามตัวบน 09 ล่างเนาะค่ะ วิ่งรูดเข้าไปสองตัวหนึ่ง อยู่คนละหม่อง 2 กับ 3 พี่น้อง 2 กับ 3 โฟกัส เบิ้ลสามตัวค่ะ สองตัวไม่เดินเนาะ วิ่งรูดของเพิ่นยังบ่ทันหลุดค่ะ ยังเข้าอยู่สองงวด ประวัติของเลขล็อกโฟกัสเนาะ เลขล็อกโฟกัส วิ่งรูดเพิ่นก็ยังเดินอยู่เนาะค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้คือเก่า เป็นกำลังใจให้กันและกันเหมือนเดิมค่ะ เจ๊ตาเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม เลขล็อกโฟกัส มาไปต่อค่ะ วิ่งรูดเพิ่น 4 กับ 7 สองตัวค่ะ 47 64 75 76 เบิ้ล 44 77 สามตัวสามหางค่ะ 447 775 746 วิ่งรูดเพิ่นเด่นท่อกันค่ะ 4 กับ 7 วงกลมให้เท่ากัน สองตัวเน้น 47 กับ 75 ค่ะ สามตัว 775 ค่ะ ไผจะไปต่อกับเพิ่นแคปหน้าจอไว้ เลขล็อกโฟกัสค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณล็อกโฟกัสหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวย กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เลขล็อกโฟกัส ไผจะตามต่อกับเพิ่นกะแคปหน้าจอ เอฟซีใหม่ถ้าผ่านเข้ามาเห็นยังบ่ทันกดติดตามเนาะค่ะ คันชอบแนวทางในทางช่องของเจ๊ตาพารวย แนวทางของลาวพัฒนาค่ะ ชอบคลิปนี้ก็กดติดตามไว้ค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเจ๊ตาเนาะ คลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีกับลาวพัฒนา เป็นพรุ่งนี้วันที่ 28 ค่ะ เป็นของวันพุธ ให้โชคดีกันทุกคน มื้อนี้ก็ขอให้มีความสุขค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ